โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกนะครับก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆนะครับมันก็ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผมก็เลยต้องทำการรีบเข้าเกมนะครับเออเพื่อไปสุ่มกิจกรรมดีกว่านะเออมันเป็นต้องบอกว่าเป็นมันเป็นตัวละครชุดใหม่ไม่เกี่ยวกับตัวละครดีกว่ามันเป็นชุดใหม่ที่เข้ามานะครับของ Attack on Titan ก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับทีมนักสำรวจชายแห่งไททันนะครับเออคือมันชื่อรีไวล์นะครับเออแต่ผมไม่รู้ว่าแบบที่เขาไม่เอาชื่อมามันอาจจะเป็นเพราะแบบเงื่อนไขบางอย่างหรือ ตัวละครแบบไม่สามารถสร้างให้เหมือนได้เลยเอามาแต่ชุดก็เลยเป็นชุดสำรวจชายแทนนะครับ โอเคผมว่าเรามาดูของดีกว่านะ ของก็ ผมว่า ของก็ปกติก็มีประมาณเนี้ย <laughs> คือไอวอลผมก็ไม่มีนะเออแต่สิ่งที่ผมสิ่งที่ผมไม่อยากได้ก็คือค่อนข้างแต่เยอะมากเลยครับผมแค่อยากได้ชุดชุดชุดของรีไวล์แล้วก็สเก็ตบอร์ดที่มีแบบ เหมือนจะเป็นหน้าของเอเลนป่ะเออผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเออ ผมว่า แต่อย่างอื่นอะอย่างอื่นมันคือแบบเฉยๆมากเลยนะกระเป๋าผมก็ไม่อยากอยากได้หรอก ที่กระโดดร่มผมก็ไม่ได้อยากได้แต่กล่องอะดิกล่องผมว่า น่าจะเอาดีกว่านะเออ แต่จริงๆถ้าทางที่ดีถ้าถ้าถามว่าตัดอะไรได้ก็ตัดกล่องไปกล่องนึงน่าจะดีนะครับแต่ไม่เป็นไรครับอืมผมว่าผมไม่อยากได้กระเป๋าตัดกระเป๋าออกดีกว่า โอเคผมว่าเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ประเดิมที่เก้าเพชรแรกกันเลยนะครับ อ๋อถ้าได้รีวายนี่แบบสุดเลยอะเลิกสุ่มเลยอะ <laughs> โอเคครับก็สุ่มรอบสองต่อที่สี่สิบเก้าเพชรนะครับแล้วผมจะมารวมให้ท้ายคลิปนะครับว่าผมเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้โห ผมว่ามันผมว่าผมน่าจะเหมาหมดกระดานว่ะหยิดเค ยาวๆเลยครับ โอ้โหได้ที่กลางร่มนะเออได้ที่กระโดดร่มนะ โอ้โหสเก็ตบอร์ดถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เอาละตอนนี้ <laughs> ต้องบอกว่าเสียไปพันกว่าแล้วเสียไปพันกว่าแล้วเหมาหมดกระดานแน่เลยผมว่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหไม่ต้องสืบครับหมดกระดานแท้แน่นอนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับชุดรีวายตัวนี้ก็นั่นแหละครับคนไม่มีดวงก็ต้องเหมาหมดกระดานนะครับถ้าใครจะสุ่มก็คิดดีๆนะครับถ้าดวงไม่ดีจริงก็ แต่มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะคนดวงดีอ่ะผมว่าใช้แค่เก้าเพชรบางคนก็อาจจะได้แล้วเลยก็ได้นะครับเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมดวงไม่ดีนะครับเออ คือที่แรกอะผมมีเพชรอยู่ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ใช้ไปทั้งหมดก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพชรนะครับก็ ประมาณตีไปก็ประมาณ สองพันห้าร้อย เกือบ สองพันห้าร้อย แล้วกัน ก็ถ้าใครจะสุ่มก็เตรียมเพชรไว้นะครับต้องบอกเลยว่าเตรียมเพชรไว้ก็ ราคาก็ค่อนข้างที่จะดุอยู่สมต้องบอกว่าดุพอสมควรอยู่เหมือนกันแบบถ้าดวงไม่ดีแบบผมนะเออก็คือต้องเหมาหมดกระดานเท่านั้นนะครับถึงจะได้ชุดนี้มานะครับก็ชุดก็เป็นชุดที่มีเอกลักษณ์นะอืมก็เอกลักษณ์แหละ แต่ชุดมันโคตรมันก็เหมือนกันอยู่แล้วนะชุดสำรวจหญิงอะชุดสำรวจชายแต่อันนี้แค่แบบเป็นของแบบชุดสำรวจชายแล้วมีแบบทรงผมคล้ายๆรีไวล์เข้ามานะครับเออผมว่ามันก็เท่แหละก็น่าจะได้ใช้อะแต่ถ้ามีเครื่องแบบเครื่องโหนสลิงนะไปเล่นในป่าก็น่าจะดี ในป่าทะเลทรายมีป่าทะเลทรายด้วยเหรอวะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ